สวัสดีค่ะ ชื่อศรีสุรางค์กรอบเพชรนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ โคโค่-เฮ้าเนเชอรัลโปรดักส์ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้น้ำมันจากพืชธรรมชาติมาเป็นส่วนผสมหลัก เพื่อให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นธรรมชาติจริงๆ ส่งถึงมือลูกค้าค่ะ ตัวหลักของเราเลยที่เป็นตัวเริ่มแรกเลยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสูตรดอกส้มค่ะ เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมกับน้ำมันหอมระเหยนะคะ ปรุงให้ได้สกินแคร์ที่ทำงานได้สองอย่างค่ะ ก็คือหนึ่งเช็ดเครื่องสำอาง สอง บำรุงผิวหลังจากที่เราทำความสะอาดแล้ว ตัวนี้เน้นเรื่องของการเติมน้ำมันใต้ผิวนะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระปัญหาเรื่องริ้วรอยแห่งวัย จุดด่างดำที่เกิดจากมลภาวะหรือ ยู วี ค่ะ ตัวต่อมาค่ะ เป็นโฟมล้างหน้า base ของโฟมไม่ได้ทำจากกลุ่มซัลเฟตนะคะ ทำมาจากน้ำมัน เราเปลี่ยนน้ำมันมาเป็นตัวชำระล้างค่ะ ตัวนี้ก็คือใช้ได้กับทุกสภาพผิว ตัวนี้ยังมีสมุนไพรตัวที่ช่วยลดการอักเสบของผิวก็คือฝางนะคะ แล้วก็มีรังไหมปลอบประโลมผิวเราด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็น Liquid Body Wash ตัวนี้เพิ่งเป็นสินค้าตัวใหม่เลย แล้วเราได้รับรางวัลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตรวจสอบแล้วก็คือเจอสารสกัดอยู่ในนี้จริงๆนะคะ ตอนนี้ปัญหาของตามท้องตลาดก็คือผลิตภัณฑ์บางอย่างที่บอกว่าใส่สารสกัดแล้วไม่มีตรวจไม่เจอนะคะ แรงบันดาลใจในการทำก็คือเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยค่ะ ปัญหาของผู้สูงวัยก็คือกลิ่นกาย การอักเสบของผิว อาการคันต่างๆ และตัวนี้ยังช่วยเหลือคนที่แพ้เหงื่อ แล้วก็เป็นสิวตามแผ่นหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีสมุนไพรกลุ่มที่เป็นขมิ้น ดอกคำฝอย แล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ ตัวต่อมาค่ะ Liquid Body Wash ตัวนี้ใช้หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวกายแล้ว เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ตัวนี้ก็ทำจากน้ำมันธรรมชาติ ก็มีน้ำมันมะพร้าวค่ะ sweet almond เมล็ดองุ่น น้ำมันงา แล้วก็น้ำมันหอมระเหยค่ะ ที่เราปรุงจากกลุ่ม citrus แล้วก็กลุ่มสมุนไพรนะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็น Body Lotion ค่ะ ตัวนี้จะต้องบอกก่อนว่าเราก็เน้นดูแลผิวป้องกันผิวจาก sun damage โดยการใช้สารสกัดจากข้าวมาเป็นตัวหลัก ส่วนตัวเนื้อโลชั่นก็คือเน้นเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ใกล้เคียงเซรั่มนะคะ ตัวนี้เป็น body oil อีกตัวหนึ่งค่ะ ช่วยกัน ยู วี ค่า เอส พี เอฟ สี่สิบ นะคะ แล้วก็ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้เนื่องจากไปเจอน้ำมันปาล์มแดงที่มีสาร คิว เท็น สูงมาก เพราะฉะนั้นจะช่วยเรื่องของการบำรุงผิวได้ดีด้วยนะคะ ตัวต่อมาค่ะ เป็น coconut butter ที่ใช้เฉพาะจุดก็คือส้นเท้าแตกข้อศอกหรือเข่าด้านดำ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย ตัวนี้บำรุงเรื่องเล็บได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ Coconut Spa Treatment ค่ะ ตัวนี้เราทำขึ้นมาใช้แทนครีมนวดได้ สามารถนำไปอบไอน้ำหรือใช้หมักผม แชมพูตัวนี้ทำมาสำหรับการปรับสมดุล ลดการใช้สารซัลเฟตกลุ่มซิลิโคนนะคะ ที่ทำให้ผมเราหลุดร่วงได้ง่าย มีปัญหาหนังศีรษะได้ง่ายนะคะ สารสกัดที่ใช้ตัวหลักก็คือข้าวที่เป็นข้าวหอมของจังหวัดปทุมเนี่ยค่ะ เรานำมาสกัดด้วยวิธีตัวทำละลาย จนได้เป็นสารสกัดข้าวมา แล้วก็มาทำแชมพู ส่วนตัวนี้ ปัจจุบันเนี้ยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะที่เป็นกลุ่มสะเก็ดเงินนะค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยทำแชมพูตัวนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ โดยที่เบสของแชมพูเนี่ยตัวนี้เราต้องนำเข้าเป็นของญี่ปุ่นนะคะ มันจะอ่อนโยนมากคือเด็กใช้ได้ สารสกัดที่ใช้จะเป็นกลุ่มที่เป็นโรสแมรี่ค่ะ เป็นกลุ่มที่เป็นเลมอน เพราะกลุ่มนี้จะมีวิตามินซีสูงก็จะช่วยดูแลเรื่องหนังศีรษะได้ดี แล้วก็ตัวลิปค่ะ ตัวนี้ทำมา สิบสี่ ปีแล้ว เป็นลิปน้ำมันมะพร้าวที่เราใช้เบสที่ทำจากขี้ผึ้งโบราณนะคะ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำมันมะพร้าว แล้วใช้น้ำมันจากส้มเพื่อให้มีกลิ่นหอม ตัวนี้เน้นบำรุงริมฝีปากที่เป็นร่องๆที่เกิดจากอากาศที่แห้งนะคะ มันจะทำให้ผิวที่ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้นค่ะ
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ รีวิวจากผู้ใช้จริง
หลังจากที่ได้ใช้ไปก็คือติดใจมากๆนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ใช้ตัวนี้ก็คือมันจะบำรุงผิวได้ดีมากๆ coconut oil ค่ะ มันบำรุงผิวหน้าได้ดีมากค่ะสำหรับ cleansing ก็ได้ แล้วก็ใช้บำรุงก็ได้ โดยเฉพาะใครที่เป็นฝ้านี่ก็คือใช้แล้วฝ้าลดลงดีมากเลยค่ะ
หนาวก็หนาว แดดก็แรง หนูเลยเลือกใช้โลชั่นโคโค่เฮาส์ตัวนี้ค่ะ เป็นโลชั่นที่ล็อกความชุ่มชื้น และป้องกันแสงแดดจากแสง ยู วี ค่ะ และยังมี body oil ป้องกันผิวจากแสงแดด เพียงแค่ฉีดลงผิวก็เฉิดฉายได้ทั้งวันแล้วค่ะ
ถ้าจะสั่งซื้อติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ช่องทางการติดต่อนะคะ มีเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สอศาลาขีดไทย ดอท คอม เพจ Facebook ค่ะ Natural Oil by บ้านคลองสาม แล้วก็ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า แปด หก เก้า สาม แปด ค่ะ